ขอบคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะ คุณพี่ระเบียบค่ะ คุณลูกค้าอยู่อำเภอปราสาทนะคะ จังหวัดสุรินทร์นะคะ เลือกซื้อเลือกช็อป เป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอใส่ดีใส่ง่ายใส่สบาย ซึ่งคุณลูกค้านะคะ สามารถนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยผืนนี้ หนึ่งพัน บาทค่ะ ผืนนี้ หนึ่งพัน บาทสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้นะคะ คุณลูกค้านะคะ สั่งซื้อนะคะ ผ้าไหมสวยๆแล้ว คุณลูกค้ายังจะได้รับนะคะ ผ้าสโลงผ้าฝ้ายหางกระรอกแถมให้ฟรีอีกหนึ่งผืนด้วยคุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ เนื้อไหมนุ่มๆแบบนี้ คุณลูกค้าก็สามารถนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยเพราะว่าอบนิ่มให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ผ้าไปเรียบร้อยแล้ว คุณพี่จ๋าคุณพี่อัดผ้ากาวก่อนนะอัดผ้ากาวเต็มผืนค่ะ จากนั้นวาง pattern แล้วก็ตัดเย็บได้เลย งานผ้าไทยผ้าไหมสวยๆแบบนี้จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรา ซึ่งคุณลูกค้านะคะ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ ขนาดหน้าผ้านะคะหนึ่งร้อยเซนติเมตรความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรค่ะ คุณลูกค้าสามารถนำไปตัดผ้าถุง คุณลูกค้าสามารถนำไปตัดกระโปรง หรือว่าคุณลูกค้าจะนำไปตัดเป็นชุดมินิเดรส สวยถูกใจแน่นอน หรือว่าอยากตัดเป็นชุดเดรสยาวเหมือนที่นุ่มใส่อยู่ สั่งซื้อสองผืนได้เลยค่ะพี่ สั่งซื้อสองผืนได้เลยจ้า ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะ จัดส่งนะคะจากอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ไปที่นะคะอำเภอปราสาทค่ะ จังหวัดสุรินทร์คุณพี่คะขอบพระคุณมากๆเลยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ งานผ้าไทยผ้าไหมสวยๆแบบนี้จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรา ซึ่งคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย รับหนึ่งผืนวันนี้ หนึ่งพัน บาท รับหนึ่งผืนวันนี้ หนึ่งพัน บาทนะคะ หรือว่าคุณลูกค้าอยากได้ผ้าตัดเสื้อด้วยคะผ้าตัดเสื้อด้วยอีกหนึ่งชิ้น จะได้ไปตัดเป็นชุดใช่ไหมจะได้ไปตัดเป็นชุดใช่ไหมคะคุณลูกค้าคะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ งานผ้าไทยสวยๆแบบนี้จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรา ซึ่งคุณลูกค้านะคะสนใจนะคะนำผ้าไปตัดเย็บเองวันนี้ทั้งชุดเลยเป็นผ้าตัดชุด หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ เลือกรับเฉพาะผ้าตัดเสื้อ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ เลือกรับเฉพาะผ้าไปตัดผ้าถุงวันนี้ราคาผืนละ หนึ่งพัน บาท คุณลูกค้านะคะรับนะคะ รูปแบบไหนแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะ ถ้ารับเหมือนคุณพี่ระเบียบคุณพี่ระเบียบบอกว่าจะนำไปตัดเป็นผ้าถุง จะนำไปตัดเป็นผ้าถุงได้เลยจ้ะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟซึ่งคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เช่นเดียวกัน ผ้าไทยลายสาเกตไม่ได้มีแค่สีดำผ้าไทยผ้าไหมลายสาเกตไม่ได้มีแค่สีดำเรายังมีอีกหลากหลายเฉดสีนะคะ ให้พี่ๆได้ชมได้ช็อปเพิ่มเติมกันอีกด้วย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวนุ่มจะนำมานะคะ ให้พี่ๆนะคะ ได้ดูได้ชมนะคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวจะนำมารีวิว ให้พี่ๆนะคะ ได้ชมได้ช็อปเตรียม ซี เอฟ Capture กันได้เลยคุณลูกค้าค่ะเตรียม ซี เอฟ Capture หน้าจอได้เลยนะคะ ถ้านะคะวันนี้ค่ะ โทรศัพท์ที่คุณลูกค้าดูอยู่